นี่ทุกคนอยากรู้กันไหม สรุปแล้วมาโคโปโลเนี่ยเคยไปเมืองจีนจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าใครที่เป็นสายที่สนใจประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ น่าจะเคยได้ยินชื่อของมาโคโปโลแน่ๆในฐานะ ชาวยุโรปที่เดินทางไปถึงประเทศจีนตั้งแต่ปีแบบ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆแล้วก็ไปอยู่นานมากไปอยู่ในราชสำนักของกุบไลข่าน จนกระทั่งกลับมาก็มาเขียนหนังสือเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ แล้วจากหนังสือเล่มนี้นี่แหละก็ทำให้ชาวยุโรปเนี่ยได้รู้จักประเทศจีนดีขึ้นได้รู้ว่าโอ้โหมันแฟนตาซีขนาดไหนมันร่ำรวยขนาดไหนมีเพชรนิลจินดามีเพชรมีพลอยมีอะไรจนกระทั่งไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอยากจะเดินทางสำรวจโลกบ้างอะดังนั้นนี่คือหนังสือที่มีผลกระทบสูงมากๆในโลกของเรานะคะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากเวลาผ่านมานานแสนนานจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีนักประวัติศาสตร์จำนวนหนึ่งที่พยายามไปอ่าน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 หนังสือของมาโคโปโลแล้วเขาก็เอ๊ะเอ๊ะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยตรงนั้นตรงนู้นมันดูไม่เหมือนประเทศจีนในยุคของกุบไลข่านเลยอะหรือว่าจริงๆแล้วมาโคโปโลไม่เคยเดินทางไปประเทศจีนแต่หนังสือทั้งเล่มเนี่ยเกิดจากการมโนเอาค่ะวันนี้วิวก็เลยจะมาตอบคำถามให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าสรุปมาโคโปโลเคยไปประเทศจีนจริงหรือเปล่าค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ มาโคโปโลเนี่ยนะคะเป็นชาวเวนิสในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ค่ะก็คือช่วงเวลาที่เวนิสเนี่ยเป็นดินแดนแห่งการค้าขายแห่งอะไรเลยใช่ไหมตอนนั้นก็คือจุดศูนย์กลางการค้าเลยนะคะซึ่งในยุคสมัยของมาโคโปโลเนี่ยนะคะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วค่ะนั่นก็คือเส้นทางสายไหมนะคะที่เชื่อมตั้งแต่ยุโรปไปจนถึงจีนแต่ส่วนมากเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเดินทางจากจีนไปจนถึงยุโรปแบบต่อกันเลยนะส่วนมากเขาก็เดินทางกันเป็นตอนๆนะอย่างชาวยุโรปเขาก็จะไปค้าขายตะวันออกกลางตะวันออกกลางไปค้าขายอินเดียอินเดียไปค้าขายที่จีนอย่างนี้นะคะจะมีไม่กี่คนหรอกที่มีโอกาสได้เดินทางยาวขนาดนั้นเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในครอบครัวของมาโคโปโลเนี่ยดันเป็นครอบครัวที่เป็นพ่อค้าแล้วก็เดินทางค้าขายเคยไปถึงจีนมาจริงๆคือพ่อของมาโคโปโลกับลุงของมาโคโปโลเนี่ยที่เขาอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะคือมาโคโปโลไม่มีแม่นะสองคนนี้เคยเดินทางไปค้าขายที่ฝั่งตะวันออกนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอกับผู้แทนพระองค์ของกุบไลข่านแล้วคงคุยกันแบบถูกคออะไรก็เลยได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้ากุบไลข่านถึงจีนเลยค่ะทีเนี้ยพอกุบไลข่านได้พูดคุยกับพ่อกับลุงของมาโคโปโลเนี่ยนะปรากฏว่าถูกคอกันเป็นอย่างดีค่ะดังนั้นกุบไลข่านนะคะก็เลยบอกว่าอ่ะลือสองคนอ้วนในฐานะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งจีนอ้วมีภารกิจให้ลือไปทำลือเนี่ยเอาพระราชสารของอ้วไปส่งให้พระสันตะปาปาหน่อยคืออ้วเนี่ยมองว่าตอนนี้ฝั่งยุโรปเนี่ยเจริญรุ่งเรืองกว่าจีนเยอะเลยลือไปหาพระสันตะปาปานะเอาสารนี้ไปแล้วไปขอนักปราชญ์จากพระสันตะปาปามาร้อยคนว่าต้องการจะพัฒนาดินแดนต้าหยวนของอ้วให้ยิ่งใหญ่อลังการปรากฏว่าพ่อกับลุงของมาโคโปโลเนี่ยก็รับภารกิจนี้มานะคะแล้วก็เดินทางกลับไปที่เวนิสค่ะในปี หนึ่งพัน สองร้อยหกสิบเก้า นะคะ ปรากฏว่าไปถึงแทนที่จะได้เข้าเฝ้าพระสันตะปาปาไปตามแผนตามอะไรดันเป็นช่วงเวลาที่พระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์พอดี แล้วก็มันก็อยู่ในช่วงที่แบบเขายังไม่ได้เลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่กันอะไรกัน คือมันเป็นจังหวะรอยต่อ เพราะว่าการเลือกพระสันตะปาปามันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ในวันสองวันนึกออกไหมเหมือนกับคลิปที่วิวเคยเล่าเรื่องพระสันตะปาปาไปว่าเขาก็จะโหวตไปเรื่อยๆบางทีก็เป็นเดือนเป็นปีเหมือนกันนะคะ ทีนี้รอไปรอมาก็ไม่ได้มีโอกาสแบบเจอพระสันตะปาปาองค์ใหม่สักทีในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ พ่อกับลุงของมาโคโปโลก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะภารกิจนี้ไม่สำเร็จไม่เป็นไรฉันกลับไปที่เมืองจีนอีกรอบดีกว่า แล้วคราวนี้ก็ได้ชวนมาโคโปโลไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนั้นมาโคโปโลอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นค่ะ และต้องบอกว่าในการเดินทางครั้งนี้จริงๆภารกิจคือ fail นะคะ เพราะว่าต้องเอานักปราชญ์ไปหนึ่งร้อยคนต้องเอาอะไรไปไม่ได้เอาไปค่ะ แต่สิ่งที่เขาได้เอาไปก็คือเขาเดินทางไปจนถึงเมืองเยรูซาเล็มนะแล้วก็ไปเจอกับพระสันตะปาปาองค์ใหม่พอดี ก็น่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนแผ่นดินอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ พอได้เจอปุ๊บก็เลยได้ของเนี่ยไปฝากกุบไลข่านค่ะ เป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์จากเยรูซาเล็ม แล้วก็ได้เอกสารจากพระสันตะปาปาไป ได้นักบวชโดมินิกันไปทั้งหมดสองรูปนะคะ ซึ่งปรากฏว่านักบวชโดมินิกันเนี่ยก็ไปไม่ถึงจีนด้วยนะ เพราะว่าตามบันทึกคืออยู่ๆก็หายไป เดาว่าน่าจะรู้สึกว่าเอ้ยการเดินทางไม่ปลอดภัยกลางทางอะไรเงี้ยแล้วก็หนีหายไปค่ะ ใดๆก็ตามครอบครัวนี้ก็เดินทางไปเดินไกลเลยนะคะ ผ่านเมืองเอเคอร์ อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจัน เดิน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 ไป ลงใต้ไปผ่านอ่าวเปอร์เซีย ผ่านอัฟกานิสถาน แล้วก็เดินทางข้ามทะเลทรายโกบีไปเข้าเขตอิทธิพลจีนนะคะ สุดท้ายก็ได้ไปเจอกับกุบไลข่านค่ะในเมืองที่เขาบันทึกไว้ว่าชื่อแซนาดู ซึ่งปัจจุบันถ้าเอาเป็นชื่อจีนเนี่ยนะมันคือเมืองซั่งตูค่ะ ก็เอาว่าใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเนี้ยไปสี่ปีนะคะ ก็เจอกุบไลข่านเรียบร้อยได้คุยกันได้อะไรกัน ปรากฏว่ากุบไลข่านถูกชะตากับครอบครัวนี้ค่ะ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลับและอยู่นี่แหละ เธอไม่ต้องไปแค่เที่ยวเล่นอยู่ในเมืองหรืออะไรนะ ฉันขอแต่งตั้งเธอให้เธอเป็นผู้ตรวจการของจีนเลย ไปตรวจการทางใต้ให้หน่อย เขาก็มีโอกาสได้เดินทางไปตรวจการแถบแบบลุ่มแม่น้ำโขง ไปจนถึงเมืองพุกามไปอะไร แล้วมันมีบันทึกด้วยนะคะ ถึงขนาดที่ว่าเขาได้ไปเป็นคนเก็บภาษีของเมืองหยางโจวเลย หรือในบางที่บอกว่าไม่ใช่แค่เก็บภาษีนะจ๊ะ ได้เป็นเจ้าเมืองหยางโจวเลยค่ะ ก็คือได้อยู่หยางโจวยาวๆไปเลยสามปีนะคะ หลังจากนั้นก็เขาก็มีตำแหน่งตำแหน่งอะไรของเขาเนี่ยวนๆไป พูดง่ายๆมาโคโปโลเนี่ยอยู่ในจีนไปยาวๆเลยสิบเจ็ดปีค่ะทุกคนไม่ได้กลับประเทศเลยนะคะ เพราะว่าขอกลับกุบไลข่านก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องกลับอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ จนกระทั่งมาช่วงใกล้หมดยุคของกุบไลข่านและครอบครัวนี้ก็คงเล็งแล้วว่ากุบไลข่านน่าจะอยู่อีกไม่นาน และเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีการผลัดแผ่นดินอะไรแล้วมันจะกระทบฉันไหมคืออาจให้จินตนาการอันนี้เดาเองนะเขาไม่รู้หรอกว่าข่านคนใหม่เนี่ยจะชอบฝรั่งไหมหรือข่านคนใหม่จะเกลียดฝรั่งจะฆ่ายกครัว ดังนั้นเขาก็เลยขอกุบไลข่านบอกว่าเออตอนนี้ก็จากบ้านจากเมืองมาไกลแล้วสิบเจ็ดปีแล้วขอกลับบ้านได้หรือยังซึ่งกุบไลข่านบอกว่าไม่ได้นะคะไม่อนุญาตให้เดินทางออกจากจีนค่ะพวกนี้ก็แบบอ้าวกลับไม่ได้แล้วทำยังไงเขาก็เลยใช้วิธีเสนอตัวบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเจ้าหญิงมองโกนะที่จะต้องเดินทางไปแต่งงานที่เปอร์เซียฉันขออนุญาตเป็นคนอารักขาเจ้าหญิงได้ไหมกุบไลข่านก็เลยอนุญาตนะคะครอบครัวนี้ก็ขึ้นเรือฝ่าพายุพาเจ้าหญิงไปจนถึงเปอร์เซียไปแต่งงงแต่งงานแล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินทางกลับเวนิสไปค่ะฟังดูเหมือนการเดินทางน่าจะจบแล้วก็นิ่งๆสวยๆเลยใช่ปะแต่มันไม่จบแบบนั้นทุกคนเพราะว่าพอกลับไปบ้านเนี่ยนะ ญาติๆดันแบบจำหน้าไม่ได้แล้วอะคือหายไปสิบเจ็ดปีนะคะแล้วยังไม่พอมันยังเป็นช่วงเวลาที่เวนิสมีสงครามกับเมืองเจนัวแล้วแพ้อีกดังนั้นทรัพย์สมบัติอะไรก็คือโดนยึดจงยึดทรัพย์ไปหมดแล้วมาโคโปโลก็กลายไปเป็นนักโทษติดคงติดคุกไปเลยก็คือกลายเป็นว่าชะตาพลิกผันจากคนที่แบบเป็นผู้แทนพระองค์เป็นอะไรติดคุกนะคะทุกคนแต่การติดคุกครั้งนี้มันทำให้มาโคโปโลได้เจอกับคนนึงค่ะนั่นก็คือรัสติเชโลซึ่งคนนี้เป็นนักโทษจากเมืองปิซ่าแล้วคู่นี้เขาก็ได้คุยกันมาโคโปโลก็เล่าให้รัสติเซโลฟังว่าโอ้ยชีวิตฉันเนี่ยฉันไปเดินทางผจญภัยนู่นนี่นั่นนั่นนู่นมาเล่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 ารัสติเซโลประทับใจค่ะก็เลยเอาสิ่งที่มาโคโปโลเล่าให้ฟังนี่นะไปเขียนเป็นหนังสือชื่อว่า Il Milione แปลว่าหนึ่งล้านนะคะซึ่งหนังสือเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายต่อหลายเล่มเลยแหละแล้วหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาจากคุกได้นะเขาก็มีการผลิตหนังสือพวกนี้เพื่อนำไปขายกันค่ะและต้องบอกว่าในยุคที่เขาขายกันเนี่ยยังไม่มีเครื่องพิมพ์เลยนะเขายังต้องใช้การคัดลอกแบบคัดคัดคัดลอกลอกลอกกันอยู่เลยนะคะถึงจะคัดลอกมาได้ไม่กี่เล่มนะคะมันไม่ได้แบบเยอะๆเหมือนการพิมพ์แถมยังเขียนเป็นภาษาท้องถิ่นซึ่งสมัยนั้นเขาใช้ภาษาละตินกันน่ะแต่หนังสือเล่มนี้เนื้อหามันแปลกมากแล้วมันก็ exotic มันให้เห็นการผจญภัยการนู่นการนี่มันก็เลยกลายเป็นหนังสือขายดีที่มีคนเนี่ยเอาไปแปลถึงสี่ภาษาด้วยกันนะคะโดยที่หนึ่งในสี่ภาษานั้นน่ะมีนักบวชโดมินิกันคนนึงเอาไปแปลเป็นภาษาละตินด้วยคนแปลในชื่อปิปิโนนะคะแล้วพอมันมีการแปลเป็นภาษาละตินซึ่งเป็นภาษาที่เขาฮิตกันฉบับนี้ก็เลยขายดีแบบขายดีไปเลยทุกคนแต่เอาจริงๆคนก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวในหนังสือกันหรอกตั้งแต่สมัยนั้นละครูเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่มาโคโปโลเมาขึ้นมาเพราะว่าเบื่อตอนอยู่ในคุกเท่านั้นแหละคือใครจะมันจะไปแบบเป็นใหญ่เป็นโตเลยได้ขนาดนั้นที่จีนนะแล้วกุบไลคงกุบไลข่านโอ้โหเธอเกาะแล้วแหละทีเนี้ยความโชคร้ายของมาโคโปโลก็คือหลังจากที่เขาเดินทางกลับมาไม่นานก็อย่างที่เขาพูดเอาไว้ในหนังสือนะว่ามันใกล้สิ้นสุดยุคสมัยของกุบไลข่านแล้วกุบไลข่านก็คือตายไปจริงๆแถมในยุโรปนี่ก็การละโรคระบาดมี Black Death มีอะไรมันก็เลยไม่มีใครสามารถไปพิสูจน์ที่จีนได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่มาโคโปโลเคยไปเป็นใหญ่ไปเป็นโตอยู่ตรงนั้นดังนั้นต้องบอกว่าถึงหนังสือเขาจะขายดีนะแต่คนในยุคนั้นก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นน่ะถึงขนาดที่เขาบอกว่ามีแฟนๆมีญาติมีอะไรมาที่บ้านเลยนะแล้วก็มาถามมาโคโปโลรัวๆนะคะว่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าแบบโอ้ยเฉลยมาเหอะว่าเธอแต่งขึ้นมาไม่มีใครว่าอะไรหรอกหนังสือมันฮิตไปแล้วแต่มาโคโปโลก็ยังยืนยันจนวันที่เขาตายนะคะบอกว่าเนี่ยเรื่องที่ฉันเล่าลงไปในหนังสือมันแค่ครึ่งเดียวของเรื่องที่ฉันไปเจอมาเองดังนั้นเอาว่าเรื่องความจริงไม่จริงของหนังสือเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เขาแปะกันเอาไว้ตรงนั้นแหละแต่หลังจากที่มาโคโปโลตายไปแล้วเนี่ยนะคะหนังสือเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจอย่างที่วิวว่านี่แหละทำให้คนนั้นคนนี้อยากจะออกเดินทางไปสำรวจโลกแบบมาโคโปโลบ้างรวมถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่ก็อ่านบันทึกการเดินทางของมาโคโปโลแล้วรู้สึกว่าฉันอยากไปบ้างฉันอยากไปจีนอยากไปอินเดียแต่ถ้าไปตามเส้นทางสายไหมแบบมาโคโปโลมันก็จะธรรมดาโลกไม่จำเพราะมาโคโปโลทำไปแล้วเขาก็เลยตัดสินใจออกเรือไปอีกฝั่งนึงเพราะเชื่อว่าโลกกลมถึงเขาจะไปเจออเมริกาไปเจออะไรแล้วเข้าใจผิดว่าถึงอินเดียแล้วนะคะแต่ก็นี่แหละมันก็มีแรงบันดาลใจมาจากบันทึกของมาโคโปโลค่ะคือต้องบอกว่าเรื่องที่มาโคโปโลบันทึกเอาไว้ในหนังสือมันสวยงามมากจริงๆไงทุกคนมันบอกว่าแบบเทือกเขานั้นนั่นสวยงามอันนี้ร่ำรวยอันนี้นู่นนี่นั่นคนก็อยากเห็นนะนะคะดังนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นคำถามที่คนก็ตั้งคำถามกันมายาวๆไล่มาจนถึงปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า มันมีนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณวูดเนี่ยเขาสนใจเรื่องเกี่ยวกับจีน แล้วเขาก็เลยมาศึกษาบันทึกการเดินทางของมาโคโปโลนะคะ จนกระทั่งเขาตัดสินใจเขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่งเลยชื่อว่า Did Marco Polo Go to China ก็คือมาโคโปโลไปเมืองจีนหรือเปล่าอ่ะทีเนี้ยวิวไม่ได้เอาเนื้อหามาจากหนังสือเล่มนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เอามาจากการตั้งข้อคิดเห็นโดยรวมเลยของนักประวัติศาสตร์นะคะคำถามคืออ่ะแล้วฝั่งที่บอกว่าเขาไม่เชื่อมาโคโปโลเนี่ยทำไมเขาถึงบอกว่ามาโคโปโลไม่เคยไปจีน อย่างแรกเลยคือมาโคโปโลเนี่ยได้เดินทางผ่านทะเลทรายโกบี เขาได้ไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าถ้ำตุนหวง ซึ่งใครที่สะสมน้องเมการอยัลมอลลี่นะคะจะเจอว่ามีเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันตุนหวงด้วยนะที่วิวเคยรีวิวไปใน TikTok นะคะนั่นแหละคือบริเวณนี้มันเป็นเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายที่เป็น iconic มากๆมันเป็นบริเวณที่มีถ้ำสลับซับซ้อนแล้วตรงนั้นก็เป็นจุดศูนย์กลางพุทธศาสนาที่อยู่ตรงเส้นทางสายไหมประมาณว่าใครมาใครไปต้องรู้จักสิ่งนี้แน่ๆต้องแบบได้เข้าไปเยี่ยมชมอะไรที่ทุกวันนี้เป็นมรดกโลกไปแล้วอะแต่ตัวมาโคโปโลเองเดินทางผ่านไปตรงนั้นดันบันทึกถึงแค่ว่าฉันแวะกินน้ำนะแล้วก็ดูนั่นดูนี่นิดหน่อยแล้วก็ไปเลยคือมันเหมือนคนเดินทางไปปารีสแล้วไม่บันทึกว่าไปหอไอเฟลอะมันก็ดูว่าเฮ้ยเธอไปมาจริงหรือเปล่าหรือว่าเธอแค่ฟังเขาพูดมาแถมยังไม่พอไม่ใช่แค่ถ้ำตุนหวงนะที่เป็นแบบนั้นเดินทางต่อจากถ้ำตุนหวงไปนิดหน่อยมันจะต้องเจอสิ่งหนึ่งที่ยังไงก็ต้องเห็นแน่ๆนะคะนั่นก็คือกำแพงเมืองจีนแต่มาโคโปโลไม่พูดถึงกำแพงเมืองจีนจ้ะเป็นไปได้หรอที่คุณเดินทางแบบผ่านเมืองจีนขนาดนั้นเดินด้วยเท้าไม่ได้นั่งเครื่องบินผ่านแล้วคุณจะไม่เห็นกำแพงเมืองจีนอะยังยังไม่พอค่ะเรื่องของกุบไลข่านอีกนึกสภาพกุบไลข่านผู้ยิ่งใหญ่กุบไลข่านซึ่งเป็นชาวมองโกชาวจีนที่นับถือคนที่ความอาวุโสมาโคโปโลเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดตอนที่เดินทางไปถึงจีนแล้วไปถึงอยู่ดีๆยังไม่ทันมีผลงานอะไรมากมายเลยกุบไลข่านไปตั้งให้เป็นผู้ตรวจการไปตั้งให้เป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้แล้วรับราชการมาสิบเจ็ดปีเป็นไปได้หรอที่กุบไลข่านจะใช้คนที่ไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานแบบนี้มาทำตำแหน่งสำคัญแล้วยังเป็นชาวต่างชาติอีกในยุคที่แบบว่าเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแล้วยังไม่พอนะถ้ามีชาวต่างชาติระดับนั้นมารับราชการในราชสำนักมองโกจริงอะด้วยความจดบันทึกละเอียดยิบของจีนมีหรอจะไม่บันทึกอะไรเอาไว้ถึงมาโคโปโลเลยสักเล็กสักน้อยอย่างน้อยต้องมีเขียนถึงสักประโยคอะอันนี้คือไม่มีเลยแล้วยังไม่พออีกมาโคโปโลยังเล่าถึงกุบไลข่านผิดอีกนะคะเพราะว่าในสมัยกุบไลข่านนะมันมีตอนที่กุบไลข่านพยายามไปบุกญี่ปุ่นนะเนาะซึ่งยูเคยเล่าไว้แล้วในคลิปกามิกาเซ่นะคะทีนี้มาโคโปโลก็อธิบายไว้ว่าเนี่ยตอนที่ฉันยังอยู่ในจีนเนี่ยนะกุบไลข่านได้ไปบุกญี่ปุ่นปีนั้นปีนี้ปรากฏว่าปีผิดค่ะแล้วมันห่างกันแบบเจ็ดปีอะทุกคนคนที่เคยผ่านเหตุการณ์มามันจะจำผิดขนาดนั้นเลยเหรอว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นห่างกันเจ็ดปีมันไม่มีทางเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วยังไม่พอนะถ้าไปอ่านบันทึกของมาโคโปโลจะเห็นว่าวิถีชีวิตของชาวจีนคือหายไปเลยเคยไปอยู่ที่จีนจะไม่มีการบันทึกถึงอะไรที่แบบเป็นความจีนเลยเหรออย่างแบบการใช้ตะเกียบการรัดเท้าการดื่มน้ำชาเรื่องพวกนี้ใครไปจีนมีเหรอจะไม่พูดถึงอะยังไงคุณไปอยู่จีนสิบเจ็ดปีคุณต้องมีการบ่นเรื่องการใช้ตะเกียบสักครั้งหนึ่งอะคืออันนี้คิดเอาเองนะว่าอาตะเกียบอาจจะปกติหรือว่าการดื่มน้ำชาจะปกติแต่นึกสภาพคนที่มาจากเวนิสไปถึงจีนเจอผู้หญิงรัดเท้ากันแบบอักอักอักเท้าบิดปึ๊บมันอย่างน้อยมันต้องพูดถึงสักคำสองคำมันต้องช็อกจนแบบ โอ้ไม่ได้น่ากลัวมากฉันขอบันทึกหน่อยอะและยังไม่พอนะข้อสุดท้ายเลยคือมาโคโปโลเนี่ยพูดภาษาจีนไม่ได้ค่ะทุกคนคือโอเคมาโคโปโลเป็นชาวเวนิสมาโคโปโลก็ต้องพูดภาษาอิตาเลียนได้อะไรได้ของเขาแหละแล้วเขาก็พูดได้หลายภาษาเขาพูดภาษามองโกได้พูดภาษาเปอร์เซียได้แต่คุณไปรับราชการอยู่ในจีนสิบเจ็ดปีมีเหรอคุณจะพูดภาษาจีนไม่ได้เลยอะคือคุณต้องไปเก็บภาษีในจีนไปรับราชการไปทำงานมันต้องพูดได้บ้างอะในบันทึกของมาโคโปโลเนี่ยนะเขาบันทึกถึงอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะบันทึกเรียกสิ่งนั้นเป็นภาษาจีนดันไปบันทึกเป็นภาษาเปอร์เซียซะงั้นเหมือนแบบไม่รู้ภาษาจีนอะดังนั้นเนี่ยนะคะหลายคนก็เลยฟันธงเลยบอกว่าจากทั้งหมดเนี้ยฉันขอฟันธงเลยฉันอ่านมาแล้วในฐานะคนที่รู้เรื่องจีนฉันคิดว่ามาโคโปโลไม่เคยไปจีนแน่ๆแล้วคนก็พยายามสันนิษฐานกันว่าอ่ะแล้วถ้าไม่เคยไปจีนแล้วไปเอาเรื่องจีนมาจากไหนเขาก็บอกว่านี่ไงมันมีคู่มือเที่ยวเมืองจีนที่ชาวเปอร์เซียเขียนมาโคโปโลรู้ภาษาเปอร์เซียเขาอาจจะไปลอกมาจากตรงนั้นก็ได้นะเอาคู่มือตัวนี้แล้วก็มาปนๆกับเรื่องที่ตัวเองได้ยินมาจากพ่อค้าจากอะไรคือเป็นพ่อค้าอยู่แล้วมันได้เดินทางเยอะอยู่แล้วก็เอามาปนๆกันใส่สีตีไข่เพิ่มนิดหน่อยแล้วคนพวกนี้ก็บอกว่าไปดูคำบรรยายที่มาโคโปโลเขียนสิเขาไม่เคยบอกเลยว่าฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ฉันเห็นนู่นฉันเห็นนี่แต่เขาพูดกลางๆดูแบบว่าไม่บรรยายละเอียดมันไม่ได้เหมือนคนไปเห็นมาจริงๆอะเผลอๆนะสิ่งที่มาโคโปโลเล่าอะอาจจะไม่ได้มีความรู้มาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซียด้วยซ้ำอาจจะเป็นอะไรที่ชาวยุโรปเขารู้กันอยู่แล้วก็ได้ในสมัยนั้นนะเพราะว่าชาวยุโรปเขาก็รู้จักจีนกันแล้วแต่มาโคโปโลอาจจะแค่เล่ามันกว่าชาวบ้านใส่สีตีไข่เก่งกว่าชาวบ้านก็ได้นะคะดังนั้นคนจำนวนก็เลยฟันธงกันเลยบอกว่ามาโคโปโลไม่เคยไปจีนแน่ๆจ้าคิจูแน่ๆจ้าแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่เชื่อทฤษฎีนี้บางคนก็บอกว่ามาโคโปโลไปจีนจริงๆแหละฉันมีหลักฐานของฉันเหมือนกันอย่างแรกเลยที่เขาบอกว่ามาโคโปโลเนี่ยมีตัวตนจริงถึงจะไม่ได้มีบันทึกถึงเขาในฝั่งจีนแต่มันมีบันทึกถึงเขาในยุโรปคือเขาเป็นคนเวนิสทุกคนดังนั้นบ้านของมาโคโปโลเนี่ยถึงมันจะถูกไฟไหม้ไปแล้วอะไรไปแล้วแต่มันยังมีเอกสารมีหลักฐานอะไรเหลืออยู่มันยังพอเอามาเรียงเรียงกันได้ว่ามาโคโปโลเคยไปทำการค้ากับใครอะไรยังไงแล้วเอกสารชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือพินัยกรรมของมาโคโปโลค่ะที่เขาเขียนยกทุกอย่างหลังจากตัวเองตายให้ภรรยากับลูกสาวซึ่งลูกสาวเขาอะหลังจากแต่งงานไปแล้วอะไรไปแล้วปรากฏว่าสามีเขาตายค่ะคุณลูกสาวเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเขียนเอกสารขอสินสมรสคืนประมาณว่าอะอะไรที่ฉันเอามาฉันต้องได้คืนทีนี้ในบรรดาของที่เขาขอคืนอะมันดันมีทองคำที่มีตราประทับแบบของกุบไลข่านอยู่ที่เปรียบเสมือนพาสปอร์ตระดับแพลตินัมที่กุบไลข่านเนี่ยมอบให้พ่อกับลุงของมาโคโปโลตอนที่ให้ไปเชิญนักปราชญ์หนึ่งร้อยคนเนี่ยกลับมาด้วยนะคะคือประมาณว่าใบเนี้ยถ้าใครเห็นเป็นตราของกุบไลข่านเบิกทางได้ทุกที่เลยมันมีเอกสารว่าลูกสาวเขาอะครอบครองสิ่งนี้อยู่คนก็บอกว่าจะบ้าเหรอถ้าไม่เคยเจอกุบไลข่านจะไปได้ของระดับนี้มาได้ยังไงอันนี้คือหายากมากนะแต่ใดๆก็ตามนะคะตราเนี้ยทุกวันนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเคยเห็นของจริงแค่รู้ว่ามีเอกสารบันทึกเอาไว้ว่าลูกสาวเขามีส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอย่างเรื่องวัฒนธรรมจีนคนก็บอกว่าอ้าวเรื่องตะเกียบอะมันใช่คนจีนเขาใช้ตะเกียบกันแต่นั่นมันคนจีนชาวฮั่นนี่เขาไปเจอกับยุคสมัยไหนยุคสมัยของราชวงศ์ของพวกมองโก มองโกเวลาเขากินกันอ่ะเขาไม่ได้ใช้ตะเกียบเขานิยมเอาเนื้อสัตว์ไปต้มๆแล้วก็ใช้มีดกินตะเกียบยุคนั้นอ่ะมันน่าจะแค่ฮิตกันในราชสำนักไม่ใช่ว่าทุกคนเขาใช้กันส่วนเรื่องชาก็ถ้ามาโคโปโลไม่ดื่มชาเขาไม่อินเขาก็อาจจะไม่บันทึกถึงก็ได้คืออย่าลืมว่ามาโคโปโลเป็นชาวเวนิสเขาอาจจะชอบกินกาแฟชอบกินไวน์อะไรของเขาก็ได้เขาก็แค่ไม่บันทึกถึงเครื่องดื่มที่เขาไม่ชอบมันก็แค่ another เครื่องดื่มในความคิดของเขาอะแล้วคนก็บอกว่าเนี่ยไปโฟกัสถึงแต่สิ่งที่มาโคโปโลไม่ได้พูดถึงทำไมไม่มาพูดบ้างล่ะว่ามาโคโปโลบันทึกถึงอะไรตั้งหลายอย่างที่คนยุโรปไม่น่ารู้จักแน่ๆอย่างมาโคโปโลบันทึกถึงเงินที่เป็นกระดาษอะคือสมัยนั้นยุโรปยังไม่มีเงินเป็นแบบกระดาษกระดาษแผ่นๆนะคะยุโรปยังใช้เหรียญกันอยู่เลยแล้วมาโคโปโลอธิบายเลยว่าเนี่ยเงินใช้เป็นกระดาษนู่นนี่นั่นคือต่อให้เปอร์เซียมีบันทึกถึงเงินที่เป็นกระดาษแต่มันก็ไม่ได้ละเอียดคนที่บันทึกละเอียดที่สุดคือมาโคโปโลคือเขาเขียนถึงขนาดที่ว่าเงินกระดาษนี้ใช้ยังไงมีข้อบังคับทางกฎหมายยังไงวัสดุทำมาจากอะไรทำมาจากใยหม่อนซึ่งพอไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อะเงินยุคนั้นของจีนก็ทำมาจากใยหม่อนจริงๆแล้วนี่ยังไม่นับเรื่องค่าเงินหยวนอีกที่มาโคโปโลอธิบายนะว่าแลกยังไงนู่นนี่นั่นแล้วมาโคโปโลยังบันทึกถึงเรื่องการทำเกลืออีกว่าอ่านี่นะเมืองนี้ที่จีนเขามีการทำเกลือแบบนี้ด้วยวิธีนั้นกรรมวิธีนี้แล้วพอไปดูที่จีนเมืองนั้นเขาก็ทำเหมืองเกลือแบบนี้จริงๆอ่ะดังนั้นมันอาจจะแค่ว่ามาโคโปโลเป็นพ่อค้าเขาไม่ได้สนใจเรื่องผู้หญิงรับเท้าไม่ได้สนใจเรื่องชาเรื่องตะเกียบแต่เขาสนใจเรื่องการค้าก็เป็นได้ส่วนเรื่องกำแพงเมืองจีนเนี่ยฝั่งที่เชื่อมาโคโปโลก็บอกว่าโอ้โหใครมันจะไปบันทึกถึงกำแพงเมืองจีนทุกคนขนาดนั้นมันก็มีคนบันทึกเรื่องเมืองจีนอีกตั้งหลายคนที่ไม่พูดถึงกำแพงคือชาวยุโรปก็อาจจะไม่ได้รู้ก็ได้มันไม่ได้มีภาพถ่ายทางดาวเทียมที่จะมาบอกว่านี่คือกำแพงที่ยาวที่สุดในโลกสมัยนั้นมันก็อาจจะแค่เป็นกำแพงเมืองกำแพงเมืองก็คือกำแพงเมืองเวลาเราเดินไปกำแพงเมืองจีนเราก็เห็นมันเป็นกำแพงเมืองแค่นั้นทำไมฉันถึงต้องบันทึกถึงกำแพงเมืองด้วยแล้วกำแพงเมืองจีนมันเพิ่งจะมาสร้างให้ยิ่งใหญ่สมัยหลังสมัยแบบราชวงศ์หมิงราชวงศ์อะไรเหมือนกับที่วิวพาไปเที่ยวมาก่อนหน้านั้นมันเป็นแค่กำแพงดินเตี้ยๆเป็นกำแพงดินเหนียวทุกคนมันก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไรขนาดจะต้องบันทึกไหมแล้วมาโคโปโลเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้บันทึกถึงกำแพงเมืองจีนแต่เขาบันทึกถึงคลองใหญ่ชื่อว่าต้ายุ่นเหอบันทึกถึงสะพานชะลอน้ำที่เมืองหยางโจวซึ่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์มันก็มีอยู่ที่นั่นจริงๆในช่วงเวลาที่มาโคโปโลบอกว่าเขาอยู่ที่เมืองจีนจริงๆแล้วมาโคโปโลคืออธิบายละเอียดมากแบบกลไกทำงานยังไงนู่นนี่นั่นคือเขาเป็นชาวเวนิสก็อาจจะสนใจเรื่อง architecture เรื่องสถาปัตยกรรมก็ได้ถึงขนาดที่นักวิชาการชาวจีนนะบอกว่าถ้าไม่นับในบรรดาคนจีนทั้งหลายนะมาโคโปโลเป็นคนที่บันทึกเรื่องนี้ตรงที่สุดนะคะเนี่ยไม่นับว่าในบันทึกของเขาอ่ะก็มีหลายๆเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ได้บันทึกถึงอย่างการปลูกต้นไม้ริมถนนอย่างนู่นอย่างนี้คือเหมือนเขาบรรยายภาพเมืองจีนได้เห็นภาพมากเหมือนกับคนที่เคยไปอยู่ตรงนั้นมาจริงๆอ่ะซึ่งเขาบันทึกละเอียดถึงขนาดที่ว่ากุบไลคานเนี่ยสั่งให้คนปลูกต้นไม้ข้างถนนให้ห่างกันทุกๆสามก้าวเพื่อที่ว่าในฤดูหนาวจะได้กันหิมะในฤดูร้อนจะได้เป็นร่มเงาให้กับคนส่งไปรษณีย์มันไม่ใช่อะไรที่คนจะจินตนาการได้ทุกคนแล้วพอไปดูบันทึกที่ฝั่งจีนอ่ะมันก็ตรงเป๊ะๆยันจำนวนก้าวเลยเพราะกุบไลคานสั่งจริงๆบอกว่าให้ปลูกต้นไม้ห่างกันสามก้าวส่วนเรื่องถัดไปนะคะก็คือเรื่องชื่อของมาโคโปโลในเอกสารค่ะอันเนี้ยเขาก็มีคำอธิบายเยอะแยะเลยนะอย่างคำอธิบายแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสมัยมองโกเนี่ยมองโกเขานิยมจ้างคนต่างชาติมาทำงานอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่ชาวฮั่นเขาต้องการชาวต่างชาติเนี่ยมาคุมชาวฮั่นอีกทีนึงและเขาก็ไม่ได้บันทึกชื่อทุกคนเอาไว้เพราะว่าเป็นชาวต่างชาติไงดังนั้นนี่เป็นเรื่องปกติมีตั้งหลายคนที่เขาไม่ได้บันทึกชื่อนะ และถ้าไปดูในสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งอยู่ต่อจากราชวงศ์หยวนก็คือต่อจากพวกมองโกเนี่ยจะเห็นว่าในสมัยราชวงศ์หมิงมีพูดถึงในสมัยราชวงศ์หยวนว่ามีทูตสามคนที่เป็นคนคุมเจ้าหญิงจากมองโกเนี่ยไปแต่งงานที่เปอร์เซียซึ่งมันก็ตรงกับเรื่องของมาโคโปโลเลยส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่มีคนบอกเนี่ยเขาบอกว่ามาโคโปโลอาจจะรับราชการอยู่ในตำแหน่งที่ชื่อว่าว่อทัวร์ซึ่งตำแหน่งนี้มันคือตำแหน่งพ่อค้าต่างชาติที่ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆในจีนก็จะเป็นคนที่มีสิทธิ์ใช้เงินใช้สัญลักษณ์ต่างๆของราชสำนักในการค้าขายแต่ว่าพอค้าขายเสร็จต้องส่งเงินให้กับราชสำนักแล้วก็เหลือเงินไว้ให้ตัวเองจึ้งหนึ่งซึ่งถ้าสมมติว่าเขาทำงานตำแหน่งว่อทัวร์จริงมันก็ไม่แปลกถ้าเขาจะไม่ปรากฏชื่ออยู่ในราชสำนักเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งพ่อค้ามันไม่ใช่ตำแหน่งในราชสำนักแต่มันไม่มีตำแหน่งนี้ในฝั่งยุโรปไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาก็เลยบอกว่าเขารับราชการและไอ้ตำแหน่งพ่อค้ามันไม่จำเป็นต้องพูดจีนได้ไงคะและข้อสุดท้ายเลยที่เขายืนยันกันว่ามาโคโปโลไม่ได้จอจี้นะก็คือที่เมืองจีนน่ะมันมีการค้นพบเอกสารใหม่ในนั้นน่ะมีชื่อของป๋อหลัวซึ่งป๋อหลัวเปาโลป๋อหลัวเปาโลมันดูคล้ายกันมากเลยถ้าพูดเป็นสำเนียงจีนนะคะคือในเอกสารเนี่ยเขาบอกว่าป๋อหลัวเนี่ยทำผิดกฎราชสำนักไปเดินอยู่กับผู้หญิงไปอะไรคือเอาว่าสมัยนั้นเขายังแยกชายหญิงกันอยู่อะดังนั้นก็เลยมีขุนนางในราชสำนักเอาไปรายงานให้ท่านขานทราบเพื่อให้ขานเนี่ยลงโทษทีนี้มันเป็นเรื่องการเมืองในราชสำนักท่านขานก็ไม่ได้ทำตามเกมนี้ไม่ได้ลงโทษแต่กลับส่งป๋อหลัวเนี่ยเดินทางไปเก็บภาษีตามที่ต่างๆแทนเฮ้ยมันดูตรงกับเรื่องที่มาโคโปโลได้ไปเก็บภาษีที่หยางโจวเป๊ะเลยอะแล้วยังไม่พอนะในเอกสารของมาโคโปโลเขาเขียนถึงหยางโจวไว้ละเอียดมากบอกว่าหยางโจวเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อำเภอแล้วถ้าไปเทียบประวัติศาสตร์จีนน่ะหยางโจวเพิ่งจะแบ่งอำเภอเป็น ยี่สิบเจ็ด อำเภอแค่ สาม ปีก่อนเวลาที่มาโคโปโลเขียนถึงเองอะแสดงว่ามาโคโปโลไปถึงหยางโจวจริงๆเขาไม่ได้มั่วขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาคือมันเป็นความรู้ที่อัปเดตมากแล้วสมัยโบราณมันไม่ได้ความรู้อัปเดตกันได้ง่ายขนาดนั้นนึกออกไหมถ้าไม่ได้ไปเห็นด้วยตัวเองเขียนแบบนี้ไม่ได้หรอกดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็เป็นหลักฐานจากสองฝั่งที่ว่าเอ้ยฝั่งนึงบอกว่ามาโคโปโลไปมาจริงอีกฝั่งนึงบอกว่ามาโคโปโลไม่ได้ไปมาจริงอย่างไรก็ตามค่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ตัดสินมาโคโปโลไม่ได้หรอกว่าเราจะเชื่อฝั่งไหนกันแน่คำถามคือถ้าเรามองในสายตานักประวัติศาสตร์ปัจจุบันมีตรงไหนบ้างที่น่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ้ยมาโคโปโลไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือว่ามีจุดไหนน่าสังเกตบ้างเขาบอกว่าอย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าหนังสือที่เราอ่านอ่านกันที่เป็นบันทึกของมาโคโปโลเนี่ยมันไม่ได้มาจากปากคำของมาโคโปโล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันเป็นการจดบันทึกคือเพื่อนเป็นคนจดแล้วอิตารัตติเซโลเนี่ยที่เป็นเพื่อนมาโคโปโลเนี่ยเขาก็เป็นนักเขียนนิยายโรแมนติกเลื่องชื่ออยู่แล้วปกติเขาก็เชี่ยวชาญด้านการเขียนตำนานอัศวินตำนานการผจญภัยคนก็เลยสันนิษฐานกันว่าไอตอนที่เขาบันทึกเขียนเขียนออกมาเนี่ยมันต้องมีใส่สีตีไข่บ้างแหละตามสไตล์นักเขียนคือเวลาเขียนมันก็คงมี base ความจริงบ้างแหละแต่มันต้องหารครึ่งนะคะเพราะว่าเหมือนยูเป็นนักเล่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่าให้ได้สีสันเล่าให้อรรถรสจะมาแบบว่าเออมาโคโปโลเดินทางตรงนี้ไปถึงจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามแล้วจบมันไม่ได้มันต้องแบบว่ามาโคโปโลเดินทางไปตกใจมากเจอกุบไลข่านเหมือนที่เมื่อกี้เราเล่ากันไปเห็นป่ะมันก็มีความแบบกุบไลข่านพูดสำเนียงจีนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วยังไม่พอนะทุกคนไอ้ต้นฉบับที่ว่าเขาไม่ได้เขียนเองเนี่ยมันยังมีช่วงเวลาที่มันหายไปอีกนะคะมันหายแบบมันหายไปเลยอะแล้วตอนช่วงศตวรรษที่สิบหกมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้บ้านของครอบครัวโปโลก็คือไฟไหม้อีกดังนั้นไอ้หนังสือมาโคโปโลที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้มาจากต้นฉบับเวอร์ชันที่รัตติเซโลเขียนแน่ๆแล้วถามว่าไอ้ฉบับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาจากไหน มันก็มาจากเวอร์ชั่นที่เขาคัดลอกมาจากฉบับที่รัสติเซโลเขียนนะคะ ก็อย่างที่บิวเล่าไปว่าสมัยนั้นมันยังไม่มีการพิมพ์ ดังนั้นการที่คุณต้องการหนังสือเล่มที่สองเล่มที่สามเล่มที่สี่ มันคือการเอาคนมาแล้วก็นั่งลอกค่ะลอกจากหนังสือเล่มแรกเขียนกันตัวต่อตัวนะ ซึ่งสมัยนั้นกระบวนการพิสูจน์อักษรมันคงไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้ มันก็คงมีการคัดลอกแล้วตกหล่นบ้างเบื่อบ้างอารวบความบ้างอะไรบ้าง แล้วนี่ยังไม่นับว่าหลังมาโคโปโลตายก็คือมีคนไปขอลอกกันเต็มเขียนกันออกมาเป็นกี่เวอร์ชันก็ไม่รู้ ยังไม่ได้พูดถึงการแปลภาษาอีกนะที่ว่าคัดลอกคัดลอกกันไปแล้วมีการแปลด้วยไม่ใช่ว่าคัดลอกเวอร์ชันต้นฉบับอย่างเดียว แต่ละคนก็เอาไปใส่สีตีไข่อะไรกันตามใจชอบนะคะ ดังนั้นถ้าไปดูจริงๆไอ้บันทึกมาโคโปโลเล่มที่ว่าเนี่ยมันน่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เวอร์ชันได้ที่เขาเจอเจอกันอะแถมไอ้เวอร์ชันภาษาละตินที่เขาว่าฮิตๆกันที่สุดตอนนู้นที่มีการแปลมาเนี่ยก็มีคนไปสังเกตว่าเฮ้ยมันมีการบิดความคิดความอ่านในนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคนเขียนเป็นนักบวชอะแล้วก็เป็นนักบวชโดมินิกันมันเหมือนจะมีการบิดอะไรบางอย่างให้ตรงกับความเชื่อของเขาด้วย ดังนั้นทุกวันนี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาโคโปโลพูดอะไรเอาไว้จริงๆ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวอร์ชันไหนจริงที่สุดใกล้เคียงกับที่มาโคโปโลพูดที่สุด เราจะไปตัดสินบอกว่าที่มาโคโปโลพูดมันผิดเพี้ยนจากธรรมชาติผิดเพี้ยนจากสิ่งที่จีนเป็น มันก็ตัดสินไม่ได้ใช่ปะเพราะว่าเรายังไม่ได้มีต้นฉบับเลยเรายังไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไรเราจะไปตัดสินอย่างนั้นได้ยังไง มันเหมือนกับมีคนเล่าต่อๆกันทุกวันนี้ในเน็ตว่าเฮ้ยนี่ฉันไปฟังข่าวมาคนนั้นเขาพูดว่าอย่างนี้คนนี้พูดว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วก็มีคนจำแล้วก็ไปพูดต่อว่าเฮ้ยนี่นะคนนั้นเขาพูดว่าอย่างนี้คนนี้พูดว่าอย่างนั้น เรายังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าต้นฉบับที่สุดเนี่ยคนคนนั้นเขาพูดว่ายังไง หรือไอ้ข้อความนี้โดนตัดต่อหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า เราจะไปวิจารณ์เขามันก็ยังไม่ได้ไงคือเราไม่สามารถวิจารณ์อะไรได้จากการที่เราได้ยินได้ฟังกันมา เช่นเดียวกับมาโคโปโล เราจะไปตัดสินว่ามาโคโปโลขี้จุโดยที่เรายังไม่รู้ว่ามาโคโปโลพูดอะไรไม่ได้นะคะ และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับมาโคโปโลที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฟังเรื่องนี้กันไปแล้วคิดยังไงบ้าง คิดว่ามาโคโปโลเคยเดินทางไปถึงจีน หรือว่าเรื่องนี้จอจี้คะลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ